สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาชม Toyota Fortuner ครับผมตัวนี้ ตัวนี้ทำสเต็ปยกสองครับผม ยางก็สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหกครับผม ชุดนี้ก็มี บี เอฟ ครับผม โซก profender สปริงเดิมครับผม เปลี่ยนปีกนกปรับองศาของโซก profender ครับผม แล้วก็ ตัวดรอปเพลาของซันครับผมข้างในอยู่ข้างในครับผม ตัวดรอปเพลาซันข้างหน้าครับผม ทรงจะได้ออกมาประมาณนี้หล่อๆครับผม ไม่สูงไปไม่เตี้ยไป ขับสบายๆครับผม หน้าหลังก็ห่างกัน เกือบเกือบ เกือบเกือบนิ้วครับผมทรงก็ balance กันประมาณนี้ครับผม ข้างหลังก็ สปริง profender โช้ค profender ครับผมสเต็ปยกสอง จะได้ออกมาหล่อๆกันประมาณนี้ครับผม ทรงก็จะดูสวย ขับสบายลุย สายลุยครับผม รถคันนี้ลูกค้าแต่ง เอาไป ที่รีสอร์ทที่ภูทับเบิกครับผมคันนี้ ทรงจะได้ออกมาหล่อๆครับ เบรกลึกด้วยก็ทำเบรกให้ลูกค้าด้วยเปลี่ยนผ้าเบรก Mil-Spec ไล่น้ำมันเบรกของโพตอน จบแน่นอนครับผม ชุดโช้คก็ประมาณนี้ ปีกนกปรับองศา ปรับศูนย์ก็จะลงเป๊ะเลย ดูล้อก็จะตรงเป๊ะนะครับครับ ล้อก็รถยกก็ประมาณนี้ เนี่ยครับผม หล่อๆแล้วครับผม สเต็ปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผม สเต็ปการยกรถ Toyota Fortuner ครับ ประมาณนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้พามาชม ยกสองครับ พาชมโหลดเยอะแล้วมาชมยกบ้าง โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ จะเป็นรถตัวไหนรุ่นไหนครับผมรอชมนะครับผม เจอกันแน่นอนครับ